ค่ะเพื่อนๆ เรามาดูเขาตัดต้นไม้กัน อาชีพที่เสี่ยงอันตราย เพื่อนๆดู ดู ปีนขึ้นไปสายไฟน่ากลัวมาก พี่เขาไม่กลัวเลยนะผู้สูงวัยด้วยนะที่ปีนเนี่ย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เธอดูสายไฟระโยงระยางเลยจ้ะ พี่พลอย พี่พลอย ดูแมวข้างบ้าน ดูแมว ดูแมวข้างบ้านกัน อ่ะพี่พลอย พี่พลอยทำอะไรคะ พี่พลอยทำอะไรคะ อ่าพี่พลอยอย่าตบควบเด้อ
ไอ้ลูกเล็กเท่าไหร่ลูกเล็กเท่าไหร่ได้ห้าร้อยนะ
พลอยอย่าคาบตังแม่กันไปเล่นนะ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยพอแล้ว
นี่
พี่
ไปไปไป
ห้าร้อยเจ็ดสิบเหลือห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยพอแล้วอ่ะ เออ
แวะเที่ยวเดินนู่นเดินนี่เดินนั่น ดูเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันตัดต้นไม้มั้งพายุจะมา สายไฟก็ระยงระยาง คนปีนก็น่ากลัว ผู้สูงวัยด้วยเธอ ไอเราหรือก็กลัวไฟจะช็อตจะดูด เธอดูดิ เธอมองดู เห็นไหม อืม อ่ากลัวเป็นอาชีพที่เสี่ยงแต่ก็ต้องทำ ใช่ไหมเขาจะตัด นี่เธอเราสงสัยทำไมเขาไม่ตัดออกให้หมดเนาะมันก็ยังพาดสายไฟอยู่ดีอ่ะเห็นไหม ก่อนตัดหลังตัดไม่ต่างกันเลยทั้งตัดแต่ยอด ไปเข้าบ้านทำงานดีกว่า เข้าบ้านทำงานดีกว่า ชาบู ชาบูทำอะไรครับ อาชาบูจะไปไหน ชาบูจะไปไหน อาเปิดบัว บัว ชาบูจะไปไหนครับเออชาบูเป็นยามเฝ้าประตู อ้าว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 พี่บู พี่บูจะไปไหนคะ พี่บูพี่บูจะเดินไปไหน เข้าบ้านเลยมันกินได้ที่ไหนแล้วยามันเหี่ยวแล้วไปเร็วๆเลยเร็วๆเลยบ้านอยู่ทางไหนเร็วๆไปเร็วๆไปดื้อ ไม่ดื้อ ไอ้ดื้อแล้วพี่บูดื้อนะ เข้าไปเร็วนี้ เร็วๆเข้าบ้านไปเลย ไม่ต้องเดี๋ยวเขาจับไปนะเขามาตัดต้นไม้เดี๋ยวเขาจับไปนะฮะ ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปให้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาบูบอกกัน ขอบคุณครับ